สวัสดีครับเช้านี้ของพลายมาริโอครับ เช้าเช้าครับ กวนเข้าไปเลยก่อนเลย เข้าไปเลยโทรไปเช็คโทรครับ มันลิงลอยครับดูครับยอยแทบแทบแทบอยู่ครับดูครับลิงอืมนั่นนะมันลิงจริงครับปีปีต้ม ก็ออกมาเลยนั่นเลยครับ มันลิงย้อยเหมือนเคยเหมือนเหยี่ยวก็ไปกระปล่อยเลยครับ ดูครับ ข้าเกี้ยวหมดแล้วครับ เอาดูเอา มันลิงมันลิง ออกจริงกับออกเต็มตีเลยครับปีนี้ครับ พายดูพาย พายไปเลย พายไปพายไปให้ตรงไปตรงเรียนตรง ตรงมาดิ ตรงเรียนตรง ตรงลงตรงลงพายตรงเรียนตรง พายตรงเรียนตรง พายตรงเรียนตรง ตรงเรียนตรง ตรงเรียน ตรงเรียน ดีดีตรงเรียนตรง พายตรงเรียนตรง ตรงเรียนตรง ตรงลง ตรงเรียนอือ ว่าตรง ตรงเรียนตรง ตรงเรียนตรง ตรง เล่นะว่าตรงเรียน เอาหอกมาที่วะตรงเรียนตรง ตรงข้าเกี้ยวมันเลยครับดู ตรงเรียนลองนี่ดิ ลองเออลองเร็ว ตรงลอง ตรงเรียน ไอ้มันอย่างอันไม้นี่หรออืมเอาเออเอา อี อืม เออ สวยอยากกลัวได้หรอ เออเอาเอาหนิงเออ อืม เออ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 เอาเอา เลยมันอย่างไรอย่างอันไหมไหมอืมอืมอย่างออกปิดปิดเลยครับ ดูครับออกมา เอาลูกอืม เอานี่จากนี่เดี๋ยวเจ้ย อย่างอ้อเน็ตอ้อยมัดอย่าเดี๋ยวอันอยู่เนี่ยนะมองเจ็บอ้วอยู่ เอายายกลุ่มกำแรงเว้ย เอานี่หนี เอาได้ได้นะรู้นะ กลัววาดเราเองนี่พอนี้ถึงอ่ะกลัวเองเอาได้ได้ มาลงฟังนี่น่าปลาเรียกไปรู้เอา เออ หนิง เก่งเลยตั้มลงไงดีดิ ไอ้ยะ อ๋อไอ้นั่นเลยพี่ต้อม เอ้า ไอ้ยะ ข้าวหน้าจอเลยเอาเอามาถ่ายหน้านี่นะ โอมจะเป่าคาถามหารวย นี่มันไอ้ยะ เอาได้นะได้นะรู้นะได้นะได้นะได้นะ อืมตายแล้วเอาเก้าไม่อันอันเอง ลำเร่งไม่ได้ ตัวได้ไอ้หลงไอ้แล้วอย่าเดี๋ยวอันอย่าเดี๋ยว นั่นนี่ ก็พุ่งตกที่หัวมันน้ำมันนี่ มิ้นทราบหน่อยหน่อยจริงๆนะตาลุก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  ตาเลย ฉีดกาวหน้ากาวพุ่งเข้าหน้าจอเลย เข้าตัวชับเลย เอา แต่ที่แกนุ่งแกน้ำมันลิงพี่ต้อม ไอ้ยะ ยกขึ้นนึงอ่อนเป็ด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 เลยนั่นแหละที่น้ำมันลิงไอ้ยะ เนี่ยน้ำมันลิงจริงเว้ยอ่อนเลยจริงไง อ๋อมันเหี่ยวแล้วพี่ต้อม
เคยเกี่ยวมัดเร็ว
อ๋อมันเหี่ยวกับพี่กับร้อยเลยเนี่ยครับกล้องแต่ครับน้ำมันลิงครับ
ใส่ขวดไปขายได้ไหม
เราใจก็ไปใกล้ได้ไหม ไม่ห่านผม เดี๋ยวเอาไปทำปันนูปันนี้ไปทำไม่ดีไม่ได้ลงบนจางลงบนก้น เคยหากินถังนั้นห้าไปตะผมแมวอะ แต่ถ้าถ้าถ้านี้พี่ต้อมนี่เอาไปถึงใส่ขวดนะเราไปเห็นใกล้บายบายเลยนี่ ไม่ปลำเว้ย
คนเลี้ยงเขาไม่เอามาจอยวะ
ไม่เอาได้เบย คำที่ห้าตังนี่ใกล้ได้ขวดปั่น นี่ใกล้ได้ปั่นกึ่งปั่นห้าตังวิธีการห้าตังห้าได้ปี เราไม่ปล้ำของมันนั้น ที่เข้าตัวมันใหญ่เลย
ตอนนั้นมันพืชเอ้ใช่แต่ก็ตอนนั้นปลายโอ้ใช่นะมันพืช
อืม ที่เข้าตัวพี่เออ เดี๋ยวลงมันจางจางกุบดนกุบดูเอาไม่ได้ใช่ไหมไปทำไม่รู้ทำไม่ร้อยเนาะไป ไปเทปเล่นของตกปรกไม้แกมาแขนในก้าวเยอะแยะมากมายพอนี้ถึงขนาดเอาวิญญาณเอากล้องตกปรกมารวมมาธรรมชาตินะทีนี้จางเอาไม่ได้ อยู่กันไม่ได้ต้องกล้าต้องแยกกันทำเราตายไปรู้ทำคนนู้นคนนี้ตายไม่ยัดไม่เจือ อยู่แบบบ้าดีว่านะตัวนะ อิ่มแล้วบ้านนี่ตัวนี้อิ่มแล้วนี่ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วลูก นี่ต้องปั่นมาตัวลำแกเมียต้องออกเลย เอานี่มาแค่ลำแก
ไม่ไม่เกี่ยวโต๊ะได้เลยได้วันเลย
เอาเมียมาล้อไอ้มันลำไอ้ออมมันเลยอุเลยยอยที่เอามันลิง กินนะลูก อืม ก่อนทำงานครับว่าจะเจ้า ออกจากลัก เดินเล่นปล่อยกินหญ้าให้บ่ายใจบ่ายตัวแล้วอาบน้ำแล้วไปปาเจง ทำงานครับ ดูครับปล่อยอิสระครับ ป่าท่อมจับอยู่สองตัวช่วงนี้ ป่าท่อมจับอยู่สองตัว พาเมโรตกมันเอาบนฟันไปขี้ครับ วันนั้นบนโนฝั่ง เอ ที เอ็ม กำลังอาบน้ำกัดตัวอยู่ครับ แทงดินห้าห้าเก้าแววเลยเว้ย พอแล้วไม่โยนแล้ว เดี๋ยวก็โยนทักกูแล้วอิ่มแล้ว เดินไปเดินมาไอ้เจ้า ฮะ เดินไปเดินมาไอ้ท่าโน้นเดินไปเดินมา กี่ทีอะท่อมสี่ทีแล้วนะห้าทีแล้วนะ ท่ามสี่ทีเนี่ยนะสี่ที อืมอืมอืม ควานไม่ดียอมเลี้ยงเองนี่ว่า ไม่ใช่นักหน้าเลยถ้าเกิดว่ารักใจรักครับ อืมดูครับ คนเลี้ยงเป็น ครับไม่ยังจำเป็นต้องไปตีถูกโป้งป้างโป้งป้าง ดูครับ พูดจาภาษาดอกไม้อันนี้ครับ มาข้อมาข้อมาเกี่ยวแขว บางคนมาถึงปุ๊บคูดเอา สายปลายตาข้อคูดจิบ ขีดคูดขีดจาง ขอตุบตีเลือดสิบกว่าเปล่าครับดูครับ คนรู้จักเอาคนรู้จักเอาใจคนใจเย็นครับ <laughs> นี่ครับคือความสุขความน่ารักของพวกเราครับ โอเคครับ โมกันได้ไม่นานครับแต่ละวันนะครับเพราะการงานรออยู่ครับ ภาระหน้าที่จางมีทุกวันครับแขกมีไม่มีเราไม่รู้ครับงานมีมีไม่มีแต่งานหลักของเราก็คือเลี้ยงจางครับ ยาจางลักจาง แล้วก็น้ำจางครับนะครับสุขภาพของจางครับนะครับโอเคครับนี่คืองานหลักของพวกเราครับสวัสดีครับ changhai Channel ครับปางช้างกัมมลา ทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.